โอเคครับขอบคุณครับ มังกรขอพื้นที่นิดนึง ด้านหน้าขออนุญาตนิดนึงนะครับ มังกรเล็กเข้ามา ซอง เตรียมมาก่อนครับมา ให้เห็นจ่า <laughs> ยังต้องเตรียมอีกนะใน น้องหมวยซองที่สิงโต มังกรอีกชุดหนึ่งเร็วๆ ตรงนี้ระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวมังกรตัวใหญ่เข้ามานะฮะ กราบไหว้ ฟ้าดินก่อนนะครับแล้วก็ กราบไหว้เจ้าแม่หลังจากนั้นมาคารวะ ท่าน ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ โอเค เราจะแสดงมังกรสิงโตนะครับชุดใหญ่คืนวันอาทิตย์ที่ 28 นะ คืนวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ ขอบคุณนะครับขอพื้นที่นิดนึง มังกรทองศิษย์หลวงปู่คูณครับ คารวะ ฟ้าดิน นะครับ หลังจากนั้นนะครับมังกรทองคู่นี้คารวะเจ้าแม่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้อัญเชิญมาสู่พลังพิธีเพื่อเฉลิมฉลองในปีนี้ของพวกเราครับครั้งที่ 40 ครับ มังกรทองเข้ามาคารวะท่านผู้ว่านะครับ